สวัสดีครับผมน้อยสองร้อยรถขุดบ้านๆครับสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้พามาชม เจ้าซันนี่ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี ครับ วันนี้ทำภารกิจลากเข็มครับ มาดูพละกำลังครับ ว่าเจ้าซันนี่จะลากเข็มทีละกี่ต้นครับ น้ำหนักเข็มแต่ละต้นอยู่ที่หนึ่งตันครับ มาดูกันว่าเขาจะลากครั้งละกี่ต้นครับ กำลังจะเหลือไหม ที่เก่าที่เดิมครับงานโครงการหมู่บ้านครับจันทบุรีครับ ลากเข็มระยะทางก็อยู่ประมาณ สองร้อยเมตรครับ มาดูกันว่าเขาลากทีละกี่ต้นครับ จะไหวไม่ไหวครับ โอ้ ลากกันทีละสี่ต้นเลยครับน้ำหนักอยู่ที่สี่ตันครับ กำลังเหลือๆครับ เข็มยาวแปดเมตรครับ ลากน้ำหนักสี่ตันครับ เดินอย่างสบายครับ แต่ไม่รู้ว่าแท็กนี้จะไหวไหมครับ วันนี้ก็มีปรับพื้นที่เหมือนเดิมครับ ปรับพื้นที่ทำถนนครับ รถบดก็เริ่มทำงานแล้วครับ กำลังเหลือๆครับ เสาความยาวอยู่ที่แปดเมตรครับ ถือว่าพละกำลังสุดยอดครับ ปั๊มไม่มีโหลดครับ กำลังไม่มีตกครับ ไปแล้วครับ พละกำลังตัวเดินนี้ถือว่าใช้ได้ครับ รถบดก็เริ่มบดอัดครับให้ปั้นจันเดินได้สะดวกสบายครับ เซอร์เวย์กำลังหาหมุดหาตำแหน่งตอกเข็มครับ เป็นงานโครงการหมู่บ้านครับ เนื้อที่ก็เยอะครับ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ไร่ครับ เขียนก็ทำงานครับ ยกคานครับยกคานยกผนัง เดินไกลสงสารแต่แท็กครับ กลัวแท็กจะพังก่อนครับ ระยะทางอยู่ที่ สองร้อย เมตร มือกล้องก็มือใหม่ครับ ยังจับกล้องไม่นิ่งครับ ลากครั้งละสี่ต้นครับ แท็กนี่คงจะร้อนเป็นไฟแล้วครับ โอ้ท้ายกระดกเลยครับ ไปแล้วครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ